ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับ
ครับผม
เมื่อวานได้ข่าวว่าพี่ก็ได้มาร่วมปั้น ในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเมื่อวานปั้นได้กี่ลูกครับ
ก็ราวๆน่าจะได้ประมาณเกือบ100อะครับ
โอ้เป็นร้อยลูกเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ได้อีกนะ อีกเยอะใช่ไหมครับวันนี้
ครับก็ประมาณสัก20กว่าลูกก็ได้ครับ
ครับแล้วทราบข่าวได้ยังไงในการที่ได้มาร่วมปั้นในครั้งนี้
จากเว็บไซต์ไทยฝัดนะครับ
เว็บไซต์ไทยฝักนะครับแล้วมีความมั่นใจไหมว่าไอ้ลูกที่พี่ปั้นไปเป็นร้อยๆลูกแล้วเนี่ยจะไปช่วยให้บำบัดน้ำเสียได้จริง
ครับ ก็มั่นใจนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนมาเนี่ยก่อนที่เราจะมาปั้นเนี่ยก็มีการเข้าไปฟังท่านอาจารย์เขาให้ความรู้นะครับว่ามัน ทำไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้ยังไงครับก็มั่นใจว่าน่าจะใช้ช่วยเหลือได้
คือไม่ใช่มาถึงปุ๊บมาปั้นเลยแล้วมีการให้ข้อมูล
มาปั้นเลยใช่ครับ ครับครับ
นะครับ ครับแล้วอยากจะให้เชิญชวนยังไงครับว่าท่านอื่นที่ยังมีความลังเลที่ยังอาจจะยังไม่แน่ใจเนี่ยให้เชิญชวนมาช่วยกันปั้นในครั้งนี้ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคนที่ ว่างนะครับหรือว่า มีจิตอาสา ก็คือว่าถ้าเกิดตอนนี้เรายังไม่เป็นผู้ประสบภัยนะครับเรามีเวลาว่างแล้วก็สามารถมาใช้มาช่วยกันทำตรงนี้ได้นะครับก็มันไม่ยากนะครับก็คนละไม้คนละมือครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ